ไปเรื่อยๆตามภาษาเด็ก ไปไป นอนแล้ว นอนแล้วอาบน้ำใหม่ๆ เกิดดินแล้ว <laughs> วิ่งแล้ว ปกติจะชอบนอน ช่องพลายวายุนะครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้ปล่อยเขาเดินพร้อมอัว ข้างหน้านั้นอัวนะครับ กำลังจะขึ้นฝั่ง พลายวายุกับแม่ก็กำลังเดินตามไป นี่ครับวิถีชีวิตของบ้านผม ยามเย็นๆ อากาศเย็นๆก็จะพากันไล่อัว และพาช้างกลับบ้าน กลับภูมิลำเนานะครับว่าข้ามน้ำไปเขาจะเดินทันอัวไหม วันนี้ ดูครับ ว่าพลายวายุเขาจะไป ยังไงข้างหน้า ทางอัวขึ้น ทางช้างขึ้นครับ นี่แหละประเพณีบ้านผมยามเย็นๆ ก็จะเดินทางพร้อมกัน ถึงเจ้าวายุเขาก็ ชินกับการเดินทาง กับวัวควาย เพราะว่า เขาอยู่ด้วยกัน และเวลามาเลี้ยงในป่าก็เจอกันบ่อย นี่แหละวิถีชีวิตของหมู่บ้านผม เขาจะรู้ทางขึ้นไหมครับแล้ว เจ้าวายุข้างหน้าเรือเด้อ อย่าไปเล่นเรือเขานะลูก เดินเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาเชือกคล้องคลอเดี๋ยว ไปถึงอัวก่อน โอ้โหทำไมถึงเบียดแม่ไว้โอ้ไม่ให้แม่ขึ้นเลย ช้างชอบเบียดแม่ไว้เลยเล่นดินไปเรื่อยๆตามภาษาเด็ก ไปไป นอนแล้ว นอนแล้วอาบน้ำใหม่ๆ เกิดดินแล้ว <laughs> วิ่งแล้ว ปกติจะชอบนอน ชอบนอนชอบอะไร กลัวรถไถ โดนเลย ไปไปไป ไปไป ตายายไปแล้วนู่น ไล่อัวข้างหน้านู่น เดี๋ยวไม่ทันแม่ อ้าวเบียดแม่แล้ว ค่อยๆ เดี๋ยวอัวตาก็ตื่นแล้ว เดินริมมูล บรรยากาศเย็นๆ ไม่ร้อน หน้ากระตายาย ไล่อัว เจ้าวายุก็เดินตามหลัง นี่แหละวิถีชีวิตบ้านนอกของผม ยายกลัวแล้วยายกลัวแล้ว ยายกลัวแล้ว ไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวให้วายุไล่อัวให้เลย เดินแล้วเล่นด้วยเล่นเดินเดินด้วยเล่นด้วยอย่างนั้นแหละ ตามภาษาเด็กมีความสุขของเขา มีความสุขของเจ้าวายุ ทันอัวแล้ว โอ้ขวานเดินมาทันแล้ว เอาอะไรอัว
วันนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม